สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับครัวลุงบอลทางช่องลุงบอล Channel อีกเช่นเคยครับผม วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆครับผม นั่นก็คือแขนงผัดน้ำมันหอยครับ เริ่มต้นจากการที่เรานำแขนงที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่เราซื้อมาวันนี้มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับผม แล้วก็นำมาหั่นนะครับ ใครจะหั่นแบบไหนก็ตามใจเลยนะครับ ได้หมด ต้นแขนงเนี่ยหลายคนคิดว่ามาจากต้นคะน้า จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มาจากต้นกะหล่ำปีนะครับ หลังจากที่เขาเก็บหัวกะหล่ำปีไปแล้ว มันก็จะมีแขนงของกะหล่ำปีออกมาเป็นดอกเล็กๆแบบนี้นะครับ เราหั่นใส่กะละมังไว้เลยครับ กระเทียมจีนครับเพื่อนๆ หรือกระเทียมไทยก็ได้นะครับเรานำมาทุบแล้วเราก็ ซอยซอยซอยแบบนี้ครับผม จากนั้นเอาไปใส่กะละมังที่เราใส่ แขนงไว้เลยครับ ต่อกันด้วยพริกจินดาแดงนะครับนำมาทุบแล้วก็สับๆอีกเช่นเคยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในกะละมังเหมือนเดิมครับ แล้วเราจะปรุงรสกันเลยนะครับ ทุกคนเริ่มต้นด้วยเต้าเจี้ยวครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ปลายช้อนชาครับผม ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลทรายครับ ลุงบอลจะใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปหนึ่งช้อนครับผม ตามด้วยน้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะครับ เพิ่มสีสันกันด้วยซีอิ๊วดำครับผม แล้วก็ฉีดน้ำปลาลงไปเลยนะครับ เราหันมาติดเตาตั้งกระทะนะครับ กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชลงไปเลย รอจนน้ำมันพืชร้อนนะครับ เรานำแขนงและส่วนผสมที่เราปรุงเมื่อกี้นี้ ลงไปผัดกันเลยครับ ผัดกันไปเรื่อยๆครับผม แขนงนี่จะสุกไวนะครับ จะใช้เวลาไม่นานนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายและก็ไว แล้วก็อร่อยมากนะครับ เราสามารถกินกับข้าวสวยหรือข้าวต้มรับรองอร่อยสุดๆครับผม หลังจากนั้นให้ทุกท่านชิมรสเอานะครับ ใครอยากเพิ่มเติมอะไรยังไงก็ใส่ลงไปได้เลยครับ เอาที่เราชอบนะครับ แค่นี้เราก็จะได้เมนูง่ายๆนะครับ แขนงผัดน้ำมันหอยนะครับ ใครๆก็สามารถทำได้นะครับ เพื่อนๆที่ไม่เคยทำ ทำตามลุงบอลเลยนะครับ แค่นี้ผัดแขนงของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม พร้อมจัดเสิร์ฟครับ ฝากทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ลุงบอลด้วยนะครับ อยากให้ลุงบอลทำคลิปทำอาหารอะไรก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับ ฝากติดตามช่องลุงบอล Channel กันมาเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลุงบอล วันนี้ครัวลุงบอลต้องไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ